สวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ช่อง MiNa ซ่าอยู่กับข้าวปั้นแอดมินคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะครับของ ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ น่ากังวลมากนะครับ เนื่องจากว่าหลายหลายโพสต์เนี่ยนะครับในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกิดการ ไม่ประทับใจนะครับ เกิดการเล่นแล้วไม่สนุกนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของโพสต์นะครับ ผมขออนุญาตแล้วนะครับ ขออนุญาตดราม่านะครับ ผมเล่น Path of Exile มา 4 ปีแล้ว แต่ว่ายังกากเหมือนตายบ่อยนะครับ ถึงแม้จะเล่นบิวตามแล้วนะครับ ตรงเนี้ยผมตอบให้เลยละกันนะครับสำหรับทุกท่านที่มาเข้าตอบเมนต์ในเนี้ยนะครับ ต้อง 100 เลยนะครับ แสดงความเห็น 100 เลยนะครับ ต้องขอบคุณคนไทยด้วยนะครับ เพราะว่า โดยตัวเกมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังมี economic ต่างๆนะครับเกี่ยวกับ defense ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตอบให้ทุกคำถามเลยละกันนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณเจ้าของเมนต์นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เริ่มต้นกันที่ของสวมใส่ก่อนนะครับ ในเกมเกมนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ 1 การหลบนะครับ2เลยคือค่าเกราะ3เลยคือโล่พลังนะครับ ฉะนั้นโล่พลังผมจะตัดออกเพราะมันไม่ได้ไปช่วยในส่วน defense นะครับ มันจะมีแค่ค่าเกราะและค่าหลบเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะแก้ปัญหายังไงทำให้เราไม่ตายนะครับ ส่วนมากผมขออนุญาตนะ ผมเลเวล 75 เองนะครับ ต้องไปดูที่ค่า defense ก่อนนะครับ กดที่ค่าป้องกันขึ้นมานะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีทั้งค่าเกราะนะครับ ดูตามเมาส์เลยเนาะนะครับ ผมมีแค่ 514 นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยนะครับ การป้องกันผมใช้ Patriot ช่วยด้วยนะครับ เมื่อยืนอยู่กับที่นะครับ Patriot กดตัว Y ขึ้นมานะครับ บึ้งขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จะมีทั้งวงใหญ่และวงเล็กแบบนี้นะครับ Patriot ตัวนี้สามารถช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ Patriot ที่ผมใช้วงเล็กนะครับ เสริมค่าป้องกันกายภาพ 2%เมื่อ อยู่กับที่นะครับ ฉะนั้นผมเดินไปไหนเนี่ยมันหายทันที ถ้าอยู่กับที่นับเลยทันทีนะครับ ได้สูงสุดถึง 8%นะครับ ส่วนวงใหญ่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับ คือ Patriot เนี่ยเราสามารถ ต้องบอกว่าผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านู้นแล้วก็หน้านู้นหน้านู้นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ Patriot เนี่ย ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้อึดขึ้น ชนิดแบบอีก 20%ขึ้นเลยแหละนะครับ เพราะวงใหญ่เนี่ยมันได้ทั้งหลายบรรทัดเลยนะครับ แล้วส่วนมากเนี่ยนะครับเราจะโดน one shot ตายนี่ประเด็นสำคัญเลยนะครับ one shot ตายโดนแล้วหงายท้องเนี่ยนะครับ ส่วนมากท่านผู้ชมจะโดนกันนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้นะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยติดแช่แข็งเราก็ไปยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณจะไม่ติดสถานะแช่แข็งบรรทัดที่2เนาะ ถ้าคุณถูกแช่แข็งมาเร็วๆนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าขวดการแช่แข็งหมดบรรทัดนี้ช่วยได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าขวดการแช่แข็งคุณโดนไปแล้วปุ๊บคุณจะไม่โดนอีกนะครับ แบบนี้มันก็ช่วยได้อีกนะครับ ซึ่ง Patriot ตัวนี้สามารถใช้วนลูปได้นะครับ ด้วยการ กดใบ warp มาที่บ้านแล้วกดเปลี่ยนเอานะครับถ้าเราลง map หนักๆหน่อยนะครับหรือว่าเราแบบคิดว่าเฮ้ย map นี้มันหนัก ดู Patriot ก่อนค่อยลง map นะครับ2เลยนะครับกดตัว C ขึ้นมาค่าป้องกันครับค่าป้องกันนะครับเมื่อผมขยับปุ๊บดูค่าเกราะผมหายเลยเห็นไหมครับฉะนั้นถ้าผมอยู่กับที่นะครับค่าป้องกันกายภาพโดยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่า ประมาณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นผมจะโดนน้อยลงถ้าผมยืนอยู่กับที่ณจุดสูงสุดเลยนะครับฉะนั้นเห็นไหมครับว่า Patriot มันส่งเสริมกับค่า defense ของเราได้ค่อนข้างดีแล้วตัวเกมแบ่งแยกนะครับระหว่างค่าเกราะและค่าหลบหลีกฉะนั้น คุณเล่นสายโล่พลังต้องฟังโดยทางนี้เลยนะครับถ้าคุณเล่นสายโล่พลังอย่างผมนะครับ ทุกคนจะตั้งคำถามว่าจะเกาะหรือหลบดีนะครับผมพูดง่ายๆเลยเอาแม่งแค่2อย่างทั้งเกาะทั้งหลบนะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมนะครับ ถ้าคุณเล่นค่าเกาะนะครับถ้าคุณเล่นค่าเกาะ แล้วคุณเล่นโล่พลังไม่ว่ายังไง ถ้าหลบน้อยคุณก็โดนนะครับแล้วโล่พลังคุณจะต้อง recharge ใหม่ฉะนั้น สายโล่พลังดีที่สุดคือสายหลบครับหลบคือไม่โดนเลยนะครับโล่พลังก็ไม่ต้อง recharge ด้วยนะครับฉะนั้น ถ้าเล่นสายโล่พลังให้เล่นค่าหลบซะส่วนมากนะครับจะดีกว่าเยอะมากๆเลยแหละนะครับเอาง่ายๆนะครับผมเล่นเป็น aura stack ด้วยนะครับตอนนี้เลเวล75ก็เลยยังน้อยอยู่นะครับแล้วมีคำถามว่าไอ้ค่าป้องกันธาตุเนี่ยนะครับมันได้จากออร่านะครับคือ เรายิ่งมีค่าต้านทานเนี่ยนะครับเกิน75ขึ้นไปเนี่ยเราโดนธาตุนั้นๆเนี่ยนะครับมันจะเจ็บน้อยมากๆนะครับมันจะเจ็บ ถึงกับไม่เจ็บเลยดีกว่านะครับเพราะว่าการต้านทานธาตุเนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่ 90% นะถึงกับไม่เจ็บเลยนะครับไม่เจ็บเลยแล้วค่ากายภาพล่ะนะครับมันจะทำยังไงนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูแล้วนะครับหรือว่าถ้าไม่ผู้เล่นไม่รู้นะผมจะบอกให้แล้วเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีเสื้อตัวหนึ่ง ไม่ว่าคุณเล่นสายไหนทุกอย่างที่คุณเห็นดังต่อไปนี้มันจะใช้ได้นะครับในสายคุณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายประชิดเอง อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สายออร่าและทุกสายใช้ได้หมดนะครับ เสื้อรอเวฟตัวนี้นะครับ รอเวฟตัวนี้มันทัดล่างสุดเลยนะครับค่าป้องกันสูงสุดอยู่ที่ 76% นะครับเพิ่มจาก 75 มา 1% นะครับแต่ยังสามารถ DY ได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 78% นะครับบรรทัดบนสุดเลยเนาะนะครับ 78% ก็โดนธาตุน้อยลงนะครับฉะนั้นนี่คือสามารถที่จะ ประยุกต์ปรับใช้นะครับเกี่ยวกับบิวต่างๆได้นะครับโดยที่ ไม่ต้องเปิดออร่าก็ได้แบบนี้นะครับเพราะว่าสายอื่นเนี่ยอาจเป็นสายประชิดสายไซโคนสาย Tornado Shot นะครับหรือว่าสาย Rain of Arrow อะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้เปิดออร่านะครับอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าออร่าเนี่ยนะครับ มัน ช่วยให้เรากันธาตุนั้นๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าค่ากายภาพเนี่ยนะครับมันยังแบ่งส่วนอีกนะครับ ต่อมานะครับขอพูดถึงธาตุก่อนละกันนะครับจะมีจีเวลวงเล็กแบบนี้นะครับ ผมแนะนำไม่ใช้2จุดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าให้ใช้2จุดเท่านั้นนะครับอย่าเอา3จุดนะครับ2จุดแบบนี้ถามว่ามันดียังไงนะครับคือ1เลยนะครับผมทำเนี่ย Node 1 node เนี่ยต้านทานสายฟ้าสูงสุดคืออีก 1% คือบวกอีก1นะครับฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมี75นะครับย้ำอีกครั้งท่านผู้ชม75ใส่2จุดก็เป็นเท่าไหร่ครับ77มันจะช่วยให้คุณต้านทานธาตุนั้นๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นอีกนะครับฉะนั้น มันจะช่วยฟื้นฟูนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าช่วยฟื้นฟูนะครับเมื่อเราโดนธาตุนั้นปึ้งเข้ามานะครับแล้ว resistance เราค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเจ็บน้อยลงมากๆนะครับ ตรงนี้เมื่อ damage เข้าแล้วนะครับฉะนั้นสายหลบกับสายบล็อกผมจะพูดต่างหากอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นมันจะมีแบบนี้ครับ ไฟน้ำแข็งและสายฟ้าทั้งหมด3ธาตุนะครับถ้าคุณใส่อย่างละ2นะครับใส่อย่างละ2คุณจะมีต้านทานธาตุทั้งหมด77นะครับ77เลยนะครับจาก75ปกติเป็น77 77 77และ Chaos ไม่นับนะครับเพราะ Chaos เป็น ธาตุพิเศษนะครับฉะนั้น คุณจะอึดขึ้นและไม่ตายง่ายแน่นอนครับบอกเลยครับว่า77เนี่ย ก็เจ็บน้อยลงแล้วนะครับยังไม่นับค่าเกราะด้วยนะครับที่เวลาโดนเนี่ยนะครับต่อมานะครับต่อมาเลยนะครับ แล้วต้านทานธาตุเนี่ยทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วค่ากายภาพคุณ จะเอาวิธีไหนรับนะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่ทุกท่านเนี่ยโดนค่ากายภาพแล้วหงายท้องนะครับเอาละ เริ่มจาก Jewel ก่อนแล้วกันนะครับเอาง่ายๆนะครับ Jewel อย่างเช่น Watcher Eye ตัวนี้นะครับ แปลงค่ากายภาพ 9% นะครับ ให้ถูกเป็นค่าสายฟ้านะครับเช่น เราถูกบอสตีมาตึ้งไปครับเป็นค่ากายภาพ 100% นะครับ Jewel นะครับ Watcher Eye นี้จะแปลงทันทีครับ 9% เนี่ย นะครับเหลือแค่ 91% จากที่เราโดนเนี่ยจะเป็นค่าสายฟ้ายิ่งเรามีต้านทาน resistance เยอะเท่าไหร่นะครับ ไอ้ค่าที่แปลงมาเนี่ยแทบไม่ส่งผลเลยนะครับฉะนั้นมันจะมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ผมไม่ได้ซื้อมาต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งแปลงค่ากายภาพเนี่ย 30% เลยนะครับเป็นค่าสายฟ้านะครับหรือว่าไอ้เสื้อสายฟ้าตัวเก่าของ patch 2.2 นั่นเองนะครับถึง 30% นะครับแต่ว่าลบค่า resistance นะครับสายฟ้าถึง 60 นะครับจากเสื้อนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะบิวดีเลยแหละนะครับแต่ว่ามันใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับเสื้อตัวนั้นนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังสามารถที่จะป้องกัน 90% ที่เหลือจากค่า Watcher Eye นี้ได้นะครับเช่นขวดนี้ครับ เสริมค่า ป้องกันกายภาพ 15% ถามว่ามันใช้ยังไงนะครับผมกดให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ของผม 14% นะครับพอกดขวดปุ๊บค่าเกราะไม่เพิ่มแต่อย่างใดแต่เพิ่มที่ค่าป้องกันกายภาพนะครับปึ๊บเข้ามาครับเป็นที่ 29% ทันทีนะครับเพราะว่าจะขวดโดยตรงนะครับหรือภาษาขวดกิวนี้ผมเรียกว่าขวดกันกายนั่นเองนะครับบรรทัดบนสุดเลยนะครับเสริมป้องกันค่ากายภาพ 15% มันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับแต่ไม่เพิ่มค่าเกราะฉะนั้น ยิ่งมีค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับเจ็บความเจ็บเนี่ยยิ่งลดน้อยลงนะครับไอ้ค่ากายภาพเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าใช้ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าด้าน <coughs> ต้องบอกว่าด้านล่างเนี่ยถ้าเรา craft นะครับเป็นบวกค่าเกราะอีกนะครับมันก็จะทำให้เรามีค่าเกราะเพิ่มขึ้นอีกบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกมันก็จะเจ็บน้อยลงขึ้นอีกด้วยนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมาคือ gem ตั้งรับแบบนี้นะครับ gem ตั้งรับเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยที่เห็นทั้งต่อไปดีนะจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับรอดพ้นจาก สถานการณ์เนี่ย เราบอกว่า โกงความตายได้เลยนะครับ gem ตั้งรับ4อันนี้นะครับคุณไปพิมพ์เลยนะครับว่าคำว่าตั้งรับเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับที่เราไปซื้อ gem เนี่ยนะครับตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยพิมพ์ไปเลยว่าตั้งรับนะครับคุณจะเจอทั้งหมด4 gem นี้นะครับ ทั้งหมด4 gem นี้นะครับสามารถที่จะรับ damage ค่ากายภาพนะครับได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า นะครับต้องบอกว่าดีกว่าขวดหรืออะไรเนื่องจากว่าขวดเราอาจกดไม่ทันนะครับหรือว่ากด แบบเฉียดฉิวแบบนี้นะ gem นี้จะเป็นการตั้งรับโดยอัตโนมัติเลยนะครับ Immortal Call นะครับเมื่อเราโดนปึ้งนะครับถึงค่าที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วแต่เลเวล gem ด้วยนะครับเขาจะมีลดค่าเสียหายกายภาพที่ได้รับอีกนะเลเวล1อยู่ที่ 25% ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะนะครับต่อมานะครับ Mortal Shell นะครับ gem นี้เป็นการตั้งรับก็จริงแต่คุณต้องกดด้วยนะครับเอาง่ายๆนะครับเมื่ออยู่ใน buff นะครับ gem ตั้งรับเนี่ยจะมี buff เนี่ยนะครับตามเลเวล gem ของเขา เมื่ออยู่ใน buff เขาจะรับความเสียหาย 75% ด้วย buff นี้ก่อนนะครับฉะนั้นไอ จากค่าแปลงนะครับแปลงกาย 100% Water Eye นี้นะครับตัดไปแล้ว 9% เหลือ 91% นะครับแล้ว 91% โดน Mortal Shell อีก 75 นะครับเราจะเจ็บ ถึงขนาดว่า เจ็บไม่มากเอาง่ายๆนะครับไม่ถึงกับ ตายง่ายเลยแหละนะครับไม่ถึงว่าตายง่ายๆแต่ว่าท่านผู้ชมต้องกด ก่อนนะพยายามกดทีๆเข้าไว้เอาง่ายๆนะครับ กดทีๆเข้าไว้มั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณไม่ตายง่ายแน่นอนนะครับสำหรับ Mortal Shell นะครับต่อมานะครับ Steel Skin นะครับ Steel Skin คือเหมือนกันนะครับเหมือน Mortal Shell เลยนะครับ รับความเสียหาย ก่อนนะครับด้วยจาก buff นี้นะครับเมื่อกดแล้วจะเป็นตัวสีทองนะครับบึ้งๆขึ้นมานะครับเหมือนซูเปอร์ไซย่า เขาจะรับความเสียหายก่อนนะครับจาก gem นี้นะครับซึ่งค่อนข้างดีเลยแหละนะครับก็เป็น gem ตั้งรับนะครับ ทั้งหมด3 gem และบวก gem นี้นะครับก็คือ Arcade Clock นะครับตัวนี้นะครับรับความเสียหายก่อนเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเลยยกเว้น Immortal Call เท่านั้นเองนะครับ Immortal Call เนี่ยเขาจะเป็นอัตโนมัติแต่ว่าผมแยกนะแต่3 gem นี้นะครับเราต้องกดเท่านั้นเองนะครับหรือว่าเป็น Active เป็น gem ตั้งรับ Active คือเราต้องกดก่อนเท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณกดก่อนแล้วคุณค่อยโดนนั่นเนี่ยคุณยิ้มได้เลยนะครับว่าคุณไม่ตายแน่นอนนะครับแล้วก็ มันจะลดความเสียหายเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างเยอะนะครับรับความเสียหาย 75% ก่อนนะครับจาก buff นี้ก่อนนะครับบอกเลยครับว่าเราจะไม่เจ็บนะครับเพราะว่า 91 ลบ 75 มันแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ damage ที่เข้าตัวเนี่ยบอกได้เลยนะครับเพราะว่าพอ มันโดนจาก เจ็บตั้งรับนี้ปุ๊บแล้วมันไปคิดค่าเกราะอีกนะครับถ้าคุณ มีค่าเกราะที่พอดีพอดีอย่างผมเนี่ย 14% คุณแทบไม่โดนเลยเนี่ยเอาง่ายๆนะครับอย่างค่าป้องกันอย่างค่ากาย10,000นะครับปุ๊บโมชั่นไอทำงานครับหักไปเลยเหลือ 91% นะครับแล้วมาโดนกับ buff เก็บตั้งรับพวกนี้อีกนะครับมันก็จะเหลือประมาณแค่ 2,000 เท่านั้นนะครับจากหมื่นเอาง่ายๆนะครับถึงขนาดว่าเรายิ้มได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับเข็มขัดนะครับเอาขอลืมเอามานะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับเข็มขัดพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าบรรทัดลบ44รับความเสียหายกายภาพนะครับจากการปะทะจากตรงนี้ลบอีก44ด้วยนะครับซึ่ง คุณจะเล่นแบบสบายๆชิลๆแบบเลเวลแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เล่นอย่างสนุกด้วยนะครับเพราะว่า ธาตุผมบอกแล้วเนาะนะครับเมื่อเรามี resistance ธาตุเยอะนะครับเราจะไม่โดนธาตุนั้นเนี่ยเจ็บบอกเลยนะครับว่า แทบไม่มีผลเลยเอาง่ายๆนะครับยิ่ง 90% เนี่ยนะครับ resistance เนี่ยบอกเลยครับว่าไม่มีผลเลยดีกว่านะครับ ยิ้มเลยนะครับเวลาโดนเนี่ยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับและถ้าคุณเนี่ยนะครับเล่นสายอื่นนะครับไม่ใช่สายออร่านะครับคุณจะมี resistance เพียงแค่ 75% คุณก็ใส่จิวอย่างที่ผมบอกนะครับ จำไว้นะ damage คุณไม่ว่าจะกี่สิบล้านก็ช่างถ้าคุณตายไม่มีความหมายสำหรับ Path of Exile นะครับเพราะว่ามันจะหายไป 10% นะครับแล้วถ้าคุณยิ่งตายบ่อยๆคุณจะยิ่งท้อ เอ้ย เลิกและตัวนี้ไม่สนุกเลยนะครับแล้วก็โอ๊ยตัวบางจังส่วนมากท่านผู้ชมจะคิดว่ามันตัวบางแต่จริงๆมันไม่ใช่มันมี economic เล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้แต่ว่าคุณไม่ทำคุณจะไปเลือก damage อย่าเถียงผมผมเคยเป็นมาก่อนนะครับคุณจะเลือก damage ก่อนที่จะมาเอา defense นะครับ จะมีสายสายหนึ่งที่ เล่นยากมากนะครับ damage น้อยมากแต่เขาเวลสบายมากคือสายบล็อกนั่นเองนะครับสายบล็อก max เลยนะครับคือบล็อกทุกอย่างเนี่ยนะครับ สายบล็อกคืออะไรนะครับสายบล็อกคือ damage เนี่ยสมมติ damage มา100แล้วเขามีค่าบล็อกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะค่าการโจมตีและการบล็อกเวทตันนะครับย้ำอีกครั้งว่าตัน จาก100เนี่ยเข้าไปถึงเขาเนี่ย5หน่วย6หน่วยเองนะครับบอกเลยนะครับว่า แต่ว่า damage ของเขาเนี่ยไม่ค่อยมี โอ้ยช่วงนี้ไอนะครับ เถียงกับเมียบ่อยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยต้องเลือกด้วยนะครับว่า เอ้ยเราใส่จิเวลวงเล็กนี่ไหมนะครับเสริมการตายเข้ามาอีกอะไรแบบนี้นะครับ และท่านผู้ชมยังสามารถปรับเปลี่ยนปรับใช้ได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ Immortal Core นะครับ เป็น gem ตั้งรับอัตโนมัตินะท่านผู้ชมรู้แล้วเนาะนะครับ ส่วน3 gem หลังนะครับ Molten Shell นะครับ Steel Skin นะครับแล้วก็ Arcade Clock เนี่ย เป็น gem Active ฉะนั้นท่านผู้ชมต้องกดเองนะครับถ้ากดเองเหมือนเกาะกระดูกเอาง่ายๆนะครับเหมือนเกาะกระดูกที่ผมใช้บิวกับ สาย Carrion Golem แบบนั้นเลยครับผมกดเรื่อยๆนะครับมันจะ damage เนี่ยมันจะเข้า buff ก่อนนะครับก่อนถึงตัวเราอะไรแบบนี้นะครับมันจะดีมากๆเลยแหละ แต่ขยันกดนะครับผมกดจน cooldown มันหมุนไม่ทันอ่ะเอาง่ายๆนะครับนี่คือตอบโจทย์ให้นะครับตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมเลยละกันนะครับว่าเนี่ย เล่นยังไงนะครับแล้ว เล่นมาหลายปีนะครับแต่ถ้าเรารู้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเราจะตายนะครับ ต้องบอกว่าตายยากมากนะครับเราเหมือนคนเหล็กเลยเอาง่ายๆนะครับโกงความตายชนิดแบบเฉียดฉิวก็มีนะครับหรือว่าแบบ ไม่ตายเลยก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยครับเอาไปปรับเปลี่ยนปรับใช้กันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรทำด้วยนะครับก็ เลือก ที่ซื้อของเก็บไว้เนี่ยแหละนะครับผมเอามาใช้เนี่ยนะครับต้อง patch นี้เนี่ยสนุกนะครับยังไงต้องขอบคุณทางเกตการเล่นเกมด้วยนะครับที่ ทำให้เกมเนี่ยมันสนุกขึ้นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอีกนะครับส่วน เดี๋ยวอีก 2-3 วันเนี่ยผมจะหายไปนะครับเพราะว่าผมจะไปเล่น Cyberpunk ต่อนะครับกำลังมันเลยแหละนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ